สอนวาด Batgirl จาก ดี ซี Comics by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างภาพด้วยดินสอค่ะ เราจะใช้ดินสอที่มีความเข้มประมาณ เอช บี แต่ไม่ควรเกิน สอง บี นะคะ เพราะว่าถ้าเข้มมากเกินไปจะยากตอนที่ต้องลบเส้นร่างให้สะอาดค่ะ เมื่อร่างภาพเสร็จแล้ว เราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมแทนได้เลยค่ะ ลบเส้นร่างให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำเพื่อเก็บรายละเอียดงานค่ะ ในขั้นตอนนี้ใครที่อยากใช้เป็นการระบายสี สามารถเลื่อนไปดูแบบระบายสีที่ท้ายคลิปครูพี่เพื่อนได้แนบไว้แล้วนะคะ สามารถกดพอสและกดแคปภาพมาเป็นแบบได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แบทเกิร์ล ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไร คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะ